ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณก็อยู่กับช่อง Tinkerbell Q วันนี้นะคะ เบลพามานี่เลยค่ะ โรงแรม The Standard หัวหินนะคะ ตอนนี้เรียกได้ว่าฮิตฮอตติดลมบนมาก นี่เรามาวันจันทร์นะ แต่ขอบอกว่าคนเยอะค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ เข้ามานะคะ ซ้ายมือของเราก็จะมีคาเฟ่ค่ะ ชื่อว่าจุยส์คาเฟ่ที่นี่มีคาเฟ่ในโรงแรมเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ ก็เห็นเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากสถานีรถไฟหัวหินค่ะ แล้วถ้าใครที่ลืมชุดว่ายน้ำมาก็มีให้ช้อปปิ้งเลย นี่มีหมวก มี prop แว่นต่างๆ เก๋อ่ะ น่ารัก ที่นี่นะคะตกแต่งตัวตึกนะคะ สไตล์ modern retro ค่ะ ก็ให้กลิ่นอายยุค 80 เป็นอเมริกันมากเลย บริเวณนี้นะคะก็เป็น courtyard ขนาดใหญ่นะคะ ห้องพักที่ราคาไซส์เริ่มต้นนะคะ ก็จะอยู่โซนด้านหน้านะคะ ส่วนห้องพูลวิลล่าก็จะเดินเข้าไปลึกหน่อยค่ะ ด้านนี้เป็นสปานะคะ ถ้าใครแบบมากับเพื่อนหลายๆคนน่ะ ที่นี่เขาจะมีกิจกรรมแบบว่ามาโคลนมาร์คผิว ขัดผิว คือมาเล่นสามารถเลือกสีได้ด้วยนะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นยิม เขาบอกว่ายิมที่นี่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ถึงแล้วห้องพักของเราก็จะเป็นวิลล่า 3 นะคะ ห้องที่น้องหมาพักได้ก็จะเป็นห้องโซนพูลวิลล่าเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องด้านในกันค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะ แอร์จะเปิดตลอดถ้ามีคนอยู่ ทาดา นี่ก็จะแบบว่าตกแต่งสไตล์มินิมอล cozy cozy ดูให้ feel อบอุ่นมากเลย แล้วก็ของเรามีน้องหมา2ตัวนะคะ ก็จะมีที่นอนเบาะ2อันค่ะ แต่ว่าเนี้ยกรงบ้านเนี้ยเขาติดมากเลยนะ เอลซ่าดอลลี่จะติดมาก แล้วเวลาเราไปไหนนะ เราก็จะต้องพกถุงนี้ไปด้วย ก็คือจะต้องมีอาหารหมาใดๆ ทิชชู่เปียกนี่ห้ามพลาดเลยนะ แล้วก็แบบขนมของน้อง ผ้าขนหนูส่วนตัวของน้อง แชมพู ต่างๆนะคะ แล้วก็แบบพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ พูแพ็คคือห้ามลืม พกตลอด นี่ เบลชอบตู้นี้มากเลยอะ ตู้เคาน์เตอร์มินิบาร์ อยากซื้อไปไว้ที่บ้านจังเลย น่ารักดี ก็พวก snack ต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้ฟรีนะคะ จะมีราคาบอกว่าถ้าเราทานอะไร ส่วนน้ำเปล่าขอเพิ่มได้ตลอด ตู้เย็นก็มีค่ะ มินิทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็มีไอ้นี่ให้ด้วยนะ กาน้ำร้อน น่ารักเชียว เขาให้เตียงแบบว่า king size เลยเตียงขนาดใหญ่นุ่มสบาย แล้วก็มีลำโพงบลูทูธให้เราไว้ใช้งานด้วยนะคะ ชอบด้านนี้มาก เพราะว่าใส่ตู้มาแบบจัดเต็มเวอร์ <gasps> นี่ก็ เหมือนแบบอยู่ได้แบบเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเลย <laughs> มีเซฟให้ และด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างไว้ให้แช่น้ำด้วย แล้วก็มี bathrobe คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชาย มี rain shower ด้วยนะคะ แล้วก็อาบปกติ ทาดา สัมผัสธรรมชาติค่ะ <laughs> อันเนี้ยเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวดิสโก้นี้นี่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ เดี๋ยวลองถ่ายรูปตอนกลางคืนกันว่าสวยขนาดไหน แล้วก็มีอ่างอาบน้ำเป็น his and her เลย ตรงนี้ก็มีกระจกเต็มเลยนะคะ กระจกบานใหญ่ ถ้าเรายังไม่นอนเราก็นั่งดูทีวีตรงนี้นะคะ เขาก็ให้เป็นโซฟาไซส์ใหญ่มาให้เราเลย ทีวีนี้สามารถปรับได้นะ นี่ ปรับให้แบบ หรือจะนอนดูทีวีก็ได้ <laughs> มันปิดไปแล้ว ชอบเก้าอี้หวายตัวนี้มากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ ไป โอ้ยทำไมต้องวิ่งขนาดนั้นลูก นี่สระของเราสระลึก 1.2 เมตรนะคะ แต่ขนาดสระก็คือเอาไว้แบบ feel แช่น้ำเล่นๆอ่ะเนาะ ไม่ได้แบบว่าว่ายจริงจังอะไรมาก ก็แช่แบบชิลๆนะ เขาจะมีห่วงยางให้ทุกห้องเลยนะคะสำหรับห้องพูลวิลล่าค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนวิลล่านะคะ สำหรับใครที่ ไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงก็ไม่ต้องกลัวว่าจะรบกวนนะคะ เพราะว่าเขาจะแยกโซนกันเลยค่ะ แล้วโซนวิลล่าก็ คนทั่วไปก็ไม่สามารถเดินเข้าออกได้นะคะ ก็จะต้องเป็นเฉพาะผู้ที่เข้าพักเท่านั้นค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาจะแบบเปิดลำโพง มีเสียงนกเสียงธรรมชาติ คือแบบตอนแรกแบบเฮ้ยนกอยู่ไหนวะ อ๋อไม่มี อ๋อลำโพง <laughs> จะบอกว่าตอนนี้เรามานั่งรอ เพราะเราเข้าห้องไม่ได้ คือข้อสำคัญเลยห้ามลืมการ์ดทิ้งไว้ในห้องค่ะ เพราะว่าประตูมันจะล็อกอัตโนมัติในทันทีค่ะ แม่บ้านมาแล้ว และตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนกลางซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ เพราะว่ามีสระขนาดใหญ่ รองรับนักท่องเที่ยวอย่างเรา <laughs> เดี๋ยวจะสั่ง เครื่องดื่มทานนิดหน่อยค่ะ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me. You're such a troll out of control. I wish I could just hit delete. Why you gotta ruin this for us? Spoil the fun, just be done. I have seen enough to call your bluff. Oh, didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you.
ค่ะแล้วเราก็มาทานอาหารเย็นกันที่ร้านพาซ่านะคะ ร้านก็คือน้องหมาเนี่ยจะนั่งได้โซนด้านนอกนะคะ ที่เป็นโซน outdoor เท่านั้นค่ะ
Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to understand. Don't wanna be bothered by a man. No need to flex, boy, don't be vexed. Not interested, no way, no thanks. Do you think that acting confident will get you in? That's not the Point. Acting smooth, but you got no cool.
Morning ค่ะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันที่ห้องอาหารที่ชื่อว่า Lido นะคะ ก็จะมีหลายโซนมากเลยนะ ส่วนเมนูอาหารนะคะ ถ้าเกี่ยวกับอาหารประเภทไข่อะให้สั่งกับเจ้าหน้าที่พนักงานได้เรื่อยๆเลยนะคะ สั่งได้ตลอดเลย แล้วก็จะมีพวกน้ำผลไม้ขนมปัง อาหารต่างๆอ่ะสามารถตักเองได้เลยค่ะ นี่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่เขาให้ศิลปินมา paint วาดลงไปวาดลงไป นี่เราเหยียบผลงานของศิลปินอยู่เลยนะเนี่ย เข้ากับชุดพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด มาชิลๆริมสระอีกรอบนึงแล้วกันค่ะไป ที่นี่นะคะก็มีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยค่ะ surfboard กับคายักนะคะ จะราคา 350 บาทค่ะ ส่วน kitesurf มีครูสอน 1,755 บาทต่อชั่วโมงค่ะ ใครที่ชอบกิจกรรมทางน้ำก็ลองดูนะคะ ก็สำหรับห้องพักของเบลนะคะ ได้มาในเป็นห้อง Standard Pool Villa นะคะ ได้มาในราคาหมื่นต้นๆค่ะ ส่วนค่าน้องหมานะคะ ตัวละ 1,200 บาทต่อตัวนะคะ คือค่าน้องหมาเนี่ยมาจ่ายข้างหน้าที่ล็อบบี้ได้เลยค่ะ ก็เบ็ดเสร็จแล้วรวมๆแล้วประมาณ 15,000 กว่าๆค่ะ โดยส่วนตัวนะคะแนะนำว่าถ้าเกิด จริงๆแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องจองห้องพูลวิลล่าเลย คือสามารถจองแบบห้องบนตัวตึก แล้วเราไปใช้กับส่วนกลางดีกว่า เพราะว่าตรงนั้นอ่ะคือแบบมีกิจกรรมให้ เล่นแล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็เดินชิลริมทะเลได้ หรือลงสระส่วนกลางก็ได้ คือคิดว่าแบบก็ไม่ต้องจ่ายแบบแพงๆ แต่ว่าเรามีน้องหมามาไง เราก็เลยต้องจำเป็นค่ะที่จะต้องจองห้องพูลวิลล่านะคะ ซึ่งแทบไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ ลงสระประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ งั้นก็ขอปิดคลิปไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อนะคะ เป็นคาเฟ่ที่น้องหมาเข้าได้ เดี๋ยวดูกันค่ะว่าไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปไหนติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ใจเย็น